เฉพาะอย่างยิ่งเนียมัตอีมัน เนียมัตอิสลาม ซึ่ง จะไม่ได้กันทุกคน เพราะฉะนั้นอันเนื่องมาจากเราได้รับอิสลาม ได้รับอีมันมาแล้ว ด้วยการหยิบยก ด้วยการคัดเลือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มาอยู่ในศาสนานี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้มาแล้ว อยู่กับตัวเรา การอีมันเราก็มี อิสลามเราก็มี จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องห่วงแหน รักษา ซึ่งสิ่งที่เราได้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสลาม อีมัน พี่น้องอะห์ลีจุมอัตที่เคารพทั้งหลาย เราอิสลาม แต่ว่าเราได้มามีชีวิตอยู่ ในก็เรียกว่าไล่ศาสนา โดยเฉพาะประเทศที่เราอยู่มันไม่ใช่ประเทศที่เป็นมุสลิม 100% เพราะฉะนั้น ก็ว่าก็เตือน ให้กับสัปบุรุษ ตักเตือนลูกหลานของพี่น้อง กับที่เราจะมีกิจกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าที่มันไม่ใช่อิสลาม ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ไปตำหนิ ไม่ได้ไปว่าในพิธีกรรมในกิจกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น เช่น วันขึ้นปีใหม่ เช่น วันคริสต์มาส เช่นพิธีกรรมต่างๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเสีย ได้ลงมาให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเรื่องนี้ ซึ่งมีความสำคัญ เรารุ่นคนมีอายุอาจจะไม่ปลื้ม อาจจะคิดกันได้ อาจจะพอเพียงแล้วกับความสนุกสนานต่างๆเรามีการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เป็นห่วงเยาวชน เป็นห่วงคนรุ่นใหม่ที่มันเติบโตมาโดยเฉพาะไม่ได้รับการศึกษาในเรื่องของศาสนา หรือได้รับแล้วแต่อาจจะไม่มีความเข้าใจพอ ด้วยอารมณ์ ด้วยความต้องการ จะทำให้ตะเลิดเปิดเปิงไปกับในเรื่องที่มันไม่ใช่อิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเสีย ต่อท่าน ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฟะอากิม โอ้มุฮัมมัด ฟะอากิมจงยืนหยัด จงดำรงจงรักษาจงปกป้องกับสิ่งที่ได้มา วัจฮะกา วัจฮะกานี่แปลว่าหน้าแต่ว่าทางตัวเราแหละ จิตใจของเรานั่นแหละให้เรายืนหยัดมั่นคงอยู่กับการที่ว่าเราได้รับในสิ่งที่ได้มาคืออิสลาม และกับอีมานนั้นลิดดีนิลกอยยิมกับศาสนาที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกอยยิมคือศาสนาที่เที่ยงตรงคือศาสนาอิสลาม เพราะศาสนาอิสลามนี่เป็นศาสนาต้นแบบที่จะนำพามนุษยชาติไปสู่ความสำเร็จ แต่ อาจจะเข้าไปไม่ถึง อาจจะได้มาบรรพบุรุษเราอิสลามเราก็คืออิสลามแต่เนื้อหาจริงๆของอิสลามนั้นมันลึกลับ เพราะฉะนั้นการศึกษานี่มีความจำเป็น มันจะต้องอิสลามทั้งในเรื่องอากีดะห์ความเชื่อถือความศรัทธา ต้องอิสลามทางภายนอกที่เราจะต้องมีการปฏิบัติซึ่งมีแนวทางมาจากศาสนาอยู่แล้ว ทั้งพฤติกรรมทั้งจิตใจ ทั้งคำพูดนี้จะต้องเป็นอิสลาม เนี่ยมีปัญหาถ้าเราไม่ได้เข้าใจในศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้น เพื่อที่จะได้ตอกย้ำอัลลอฮ์ได้ตอกย้ำเราที่ได้ศาสนาอิสลามมาแล้วนะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามัยยับตะกีใครก็แล้วแต่แหละที่อยู่ในอิสลามแล้วนั้นยังแสวงหา ไกรอัลอิสลามดีนะ อื่นแต่ศาสนาอิสลามนั้นที่เอามาปฏิบัติ เอามาสนุกสนาน เอามาว่าไม่ปลื้อทั้งที่ว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปนั้นมันผิดหลักอากีดะห์ ผิดหลักการอิสลามอย่างมโหฬาร เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลายนะ เราได้มาแล้ว นะได้มาแล้วถึงเราสมบูรณ์แบบแล้วชีวิตเราอาจจะผิดบางไปบ้างอาจจะบากเล็กไปบ้างก็อัลฮัมดุลิลละห์เรามีการสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ แต่ลูกหลานของเราถ้าเราไม่ได้ตักเตือนอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะความหายนะจะนำมาสู่ชีวิตของเราและก็ครอบครัวเราและก็ลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นข้อเตือนว่า ของเราสวยงามแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ ในส่วนที่มันเป็นพิธีกรรม ในส่วนที่มันเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ในระบบอิสลามแต่นอกเหนือจากนั้นไม่หรือ แบบวันขึ้นปีใหม่ที่จะพูดถึงเราพูดตรงไปตรงมาวันปีใหม่นี่ก็คือวันที่ว่าสิ้นปี อาจจะมีการเฉลิมฉลองอาจจะมีการแล้วแต่ตรงนั้นแต่อิสลามได้กำหนดขอบเขต ได้พอเราอยู่ในโลกนี้ในประเทศนี้ก็คือเรื่องของการอวยพรในเรื่องของการอะไรกันอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าล่ามไปถึงในเรื่องของที่จะทำมาซึ่งการที่มันผิดหลักใหญ่โตมโหฬารเช่น การ ที่เราจะต้องไปรวมพิธีในเรื่องของอะไรข้าวดาวถ้าเราพูดแบบนี้นะเป็นเรื่องที่ศาสนาอิสลามไม่เกี่ยว ในเรื่องของการอวยพรกันก็คือปกติ มันเราอวยพรกันอยู่แล้วข้อดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้ว แต่การเฉลิมฉลองนี้อาจจะไม่เข้า เพราะปีใหม่ที่หนึ่งอย่าลืมนะครับมันเป็นสิ่งที่ว่าอายุของเรามันหมดไปแล้ว1 ปี ถึงการเฉลิมฉลองที่เราอายุหมดไปแล้ว1 ปีก็มือคือความตายเข้ามานั้นอย่างเข้ามานั้นมันก็เข้ามาแล้วเลย เนี่ยต้องคิดถึงในนั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดประกายจุดเริ่มต้นของการที่เราจะต้องทวนกลับลบไปห้าตั้งแต่เราเกิดมาตอนนี้เรา70 ปี80 ปี50 ปีที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราได้นำพาอะไรไปมั่งเลย